เดี๋ยวเราจะมาทำพวงมาลัยนักซิ่งของเกม Gran Turismo ด้วย ทรีดี Printer กันนะครับ หลายคนคงรู้จักเกม Gran Turismo กันนะครับ ถ้ายังไม่เคยเห็นเดี๋ยวขึ้นภาพไปดู และคิดว่าหลายคนคงน่าจะชอบเซตนี้ เพราะมันเท่มาก แล้วก็ต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ ที่ผมเกือบขายเครื่องพิมพ์สามมิติไป งานนี้เป็นงานของน้องเมฆนะครับ น้องเมฆเป็นตากล้องมือหนึ่งเลย แล้วก็เป็นเจ้าของเพจ เอฟ วี วัน Thailand น้องเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านเจ้าแห่งความเร็ว แล้วก็เป็นผู้ชื่นชอบการแข่งขันฟอร์มูล่าวันสุดๆเลย เขาทักมาบอกว่าพี่ซูมอยากได้พวงมาลัยแบบนี้ครับ เห็นจากคลิปฝรั่งแล้วมันเท่มากเลยพี่ ถ้าซื้อจะต้องสั่งจากต่างประเทศมันแพงมาก ด้วยความมีไฟแล้วผมก็เลยบอกน้องเขาว่าจัดมาเลยน้อง ตอนนี้เครื่องกำลังว่างอยู่ แล้วเดี๋ยวมาลุยโปรเจกต์กัน โดยวิธีทำงานในขั้นตอนแรกที่สำคัญนะครับ ก็คือแนวทางของแบบแล้วก็โครงสร้างคร่าวๆ พอเราได้ขนาดมาเสร็จก็ถึงเวลาในการขึ้นโมเดลสามมิติ โปรแกรมที่ผมใช้ก็คือ Fusion สามหกศูนย์ ส่วนตัวผมชอบขั้นตอนนี้มากๆครับ มันเหมือนเรากำลังปั้นดินน้ำมันให้เห็นภาพที่ชัดเจนขึ้น พอหลังจากนั้นเราก็ขึ้น draft การพิมพ์งานจริง ว่าเกิดข้อผิดพลาดไหม ถ้าเช็คแล้วไม่มีอะไรผิดพลาดก็พิมพ์จริงเลยครับ แล้วเวลารวมปริ้นงานทั้งหมดใช้เวลาประมาณ สิบเจ็ด ชั่วโมง และสุดท้ายชิ้นงานเสร็จก็มาประกอบใส่น็อตให้เรียบร้อย ปิดงานแล้วก็ให้น้องไปซิ่งต่อได้เลยครับ ส่วนใครมีไอเดียอะไรคอมเมนต์ทิ้งไว้นะครับ แล้วเดี๋ยวมาทำของเท่ๆกัน คลิปหน้าจะเป็นชิ้นงานอะไร อย่าลืมติดตามกันนะครับ ZoomerLab ทรีดี